สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีเรื่องราวความคิดเห็นของแฟนกีฬาชาวต่างชาติมาฝากกันดังเช่นเคย โดยใน episode นี้จะเป็นความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวเวียดนาม หลังจากที่ตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา สื่อกีฬาในบ้านเขาได้มีการตีพิมพ์บทความวิพากษ์วิจารณ์ถึงผลงานของทีมชาติเวียดนามที่พ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องในเกมคัดบอลโลกกันอย่างมากมาย โดยที่หลายบทความในนั้นก็ได้มีการเขียนเปรียบเทียบถึงทีมชาติเวียดนามกับทีมชาติไทยของเราด้วย แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะขอเลือกประเด็นหนึ่งที่เขาได้พาดพิงถึงทีมชาติไทยของเรามาฝากกัน นั่นก็คือบทความของทาง วี เอ็น Express ที่ได้ตีพิมพ์บทความที่ชื่อว่าช่องว่างระหว่างรุ่นทำให้ฟุตบอลเวียดนามไม่สามารถแซงไทยได้ โดยที่ผมสามารถสรุปสิ่งที่ทางสื่อเวียดนามได้เขียนถึงเรื่องนี้เอาไว้แบบกระชับได้ว่า นับตั้งแต่เจเนเรชันของผู้เล่นอย่างกงเฟือง กวงไฮและวานเฮาเป็นต้นมา เวียดนามก็ยังไม่สามารถหาตัวแทนของพวกเขาที่จะไปต่อสู้กับไทยได้ หัวข้อในเรื่องระดับฟุตบอลที่แท้จริงของเวียดนามมันจึงกลายเป็นประเด็นที่ถูกถกเถียงกันในหมู่แฟนบอลอีกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากการพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง โดยที่บางคนได้คิดว่าทีมชาติเวียดนามชุดนี้ไม่ได้มีอะไรเลยนอกจากสปิริต ในขณะที่คนอีกฝั่งหนึ่งได้มองว่าระดับฟุตบอลของเวียดนามก็ไม่ได้ถือว่าด้อยไปกว่าระดับของฟุตบอลไทยเลย หลังจากที่เวียดนามสามารถคว้าแชมป์ซูซูกิคัพและเป็นทีมเดียวจากอาเซียนที่ไปถึงรอบสุดท้ายของการคัดบอลโลกโซนเอเชีย แฟนๆหลายคนก็มองในแง่ดีเกี่ยวกับการพัฒนาการของทีมชาติเวียดนาม แต่อย่างไรก็ตาม หลังจากความพ่ายแพ้แบบต่อเนื่องในการคัดบอลโลก ในตอนนี้ผู้คนมีแต่คำถามถึงระดับที่แท้จริงของทีมชาติเวียดนาม ปัญหาในเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บนับเป็นสิ่งที่น่าปวดหัวสำหรับโค้ชพัคฮังซอในช่วงหลัง เพราะว่ามันถือว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหาผู้เล่นใหม่เข้ามาทดแทนตัวหลักที่ขาดหายไปได้ ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่ากลยุทธ์ในการเล่นของโค้ชชาวเกาหลียึดติดกับการใช้งานผู้เล่นเดิมๆมาหลายต่อหลายปี ซึ่งผลกระทบจากเรื่องนี้ทำให้เขาได้รับแรงกดดันอย่างมากจากเหล่าแฟนบอล ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ของทีมชาติเวียดนามที่จะได้รับการยืนยันถึงคุณค่าที่แท้จริงของพวกเขาในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ครับ นั่นก็เป็นมุมมองจากทางสื่อดังอย่าง วี เอ็น Express ที่ได้มองการขาดช่วงของนักเตะรุ่นใหม่ในทีมชาติเวียดนาม จากการใช้งานผู้เล่นชุดเดิมๆของโค้ชพัคฮังซอ แต่สำหรับแฟนบอลชาวเวียดนามแล้ว พวกเขาจะมองประเด็นนี้กันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ โดยชาวเวียดนามคนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้ว่า หลังจากรุ่นของกงเฟืองแล้ว เวียดนามก็ยังมีผู้เล่นอย่างเฮืองดึกและก็วานเฮาที่สามารถพาทีมคว้าแชมป์สี่เกมได้ แต่เมื่อมองดูผู้เล่นชุด ยู ยี่สิบสาม ที่กำลังจะไปป้องกันแชมป์สี่เกมในครั้งนี้ มันดูน่าตลก ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า นี่มันเป็นความผิดของสมาพันธ์ฟุตบอลเวียดนามด้วย ถ้าคุณต้องการให้ผู้เล่นระดับเยาวชนของเราพัฒนา คุณก็ต้องให้พวกเขาได้ลงเล่นในลีกอาชีพ วี เอฟ เอฟ ต้องมีกฎให้ผู้เล่นระดับ ยู ยี่สิบสาม ลงเล่นอย่างน้อย สาม คนในแต่ละแมตช์ แต่ในตอนนี้มีแต่ผู้เล่นประสบการณ์ที่เป็นตัวเลือกแรก ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ความสำเร็จของฟุตบอลเวียดนามมันก็แค่ชั่วคราวเท่านั้น จะสามารถไปเปรียบเทียบกับฟุตบอลไทยได้อย่างไร แค่ชนะพวกเขาได้ สองสาม แมตช์ก็โอ้อวดกันแล้ว มาถึงตอนนี้เรากำลังหยุดนิ่ง ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเสริมไปอีกว่า ในความเป็นจริงเนี่ยฟุตบอลเวียดนามก็ยังไม่ได้ชนะไทยนะ ฟุตบอลเวียดนามในปัจจุบันประสบความสำเร็จได้จากกลุ่มผู้เล่นกลุ่มหนึ่งที่เล่นด้วยกันมาอย่างยาวนานและก็มีโค้ชที่ดี แต่สิ่งที่เหลือฟุตบอลไทยยังคงเหนือกว่าชาติอื่นในอาเซียน ในขณะที่คนต่อมานี่ได้มองว่า ถ้าการฝึกเยาวชนของเรายังเป็นอย่างในปัจจุบัน อีก สามถึงห้า ปีนับจากนี้ เวียดนามก็จะกลับไปสู่ช่วงเวลาที่พบกับไทยด้วยความรู้สึกที่เป็นรองทางด้านจิตวิทยา และมันก็จะไม่มีความได้เปรียบทางด้านจิตใจเหมือนดังตอนนี้ ส่วนแฟนบอลคนต่อมาได้คอมเมนต์ถึงประเด็นนี้ไว้ยาวเลยครับว่า ฟุตบอลไทยนำหน้าเวียดนามอยู่อย่างน้อย สิบ ปี ดังนั้นอย่าได้มองแค่ผลงานเพียงไม่กี่ปีภายใต้การคุมทีมของโค้ชพักและเข้าใจผิด โค้ชพักนั้นเก่งในเรื่องของการดึงศักยภาพของผู้เล่นในชุดปัจจุบัน แต่ต้องยอมรับกันเถอะว่าผู้เล่นในเจเนอเรชันนี้ได้มาถึงจุดที่สูงสุดแล้วยากที่จะพัฒนาขึ้นไปได้อีก ในขณะที่ผู้จัดการทีมคนอื่นๆก็ดูเหมือนจะไม่ใส่ใจนักกับผู้เล่นระดับเยาวชน มันมีการลงทุนที่น้อยมากกับผู้เล่นหน้าใหม่ในเจเนอเรชันถัดไป แน่นอนว่าเรากำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับไทย แต่นั่นมันเป็นเพราะว่าทีมชาติเวียดนามสามารถเตรียมทีมได้ในระยะยาวโดยผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เรามีการเตรียมทีมที่ดีกว่าก่อนทัวร์นาเมนต์ และสโมสรก็มักเปิดทางให้กับทีมชาติด้วย ในขณะที่ทีมอย่างทีมชาติไทยนั้น พวกเขาไม่เหมือนกัน เมื่อสโมสรในต่างแดนมักจะปฏิเสธการปล่อยตัวผู้เล่นมาร่วมแข่งขันในรายการท้องถิ่น หรือแม้แต่ในรายการบอลโลกรอบคัดเลือก ผู้เล่นไทยก็ได้รับการปล่อยตัวก่อนการแข่งขันเพียงแค่ไม่กี่วันด้วย แต่อย่างไรก็ตาม ไทยก็ยังคงเล่นได้สูสีกับเวียดนาม ดังนั้นเราจึงไม่สามารถพูดได้ว่าเราเหนือกว่าพวกเขา ปัญหานี้ของไทยเกิดขึ้นเมื่อผู้เล่นตัวหลักของพวกเขามีคุณภาพมากพอในการไปเล่นในลีกต่างแดน อันทำให้ทีมชาติไทยไม่สามารถเตรียมทีมได้พร้อมที่สุดได้ พวกเขาจึงจะไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการในช่วง ห้าถึงสิบ ปีนี้ แต่ถ้าพวกเขายังยืนหยัดลงทุนและอดทนรอ ฟุตบอลของพวกเขาก็จะก้าวไปสู่อีกระดับหนึ่งได้ จากการที่มีนักเตะไปเล่นในต่างแดนกันมากขึ้น ในขณะที่เวียดนามของเรากำลังมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างผู้เล่นชุดปัจจุบันกับรุ่นต่อไป ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากจะพูดได้ว่าอีก ห้า ปีหลังจากนี้ฟุตบอลของเวียดนามจะไปอยู่ที่จุดไหน ส่วนคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้ไว้ยาวเช่นกันครับว่า ทีมชาติเวียดนามนั้นเหนือกว่าไทยในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าเรามีชุดผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่เล่นด้วยกันมาตั้งแต่เยาวชนและก็มีโค้ชที่ดี แต่ผู้เล่นเวียดนามมีจุดอ่อนในเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวพวกเขาจะเล่นได้ดีเฉพาะตอนที่เล่นให้กับทีมชาติเวียดนามเท่านั้น ดังนั้นถ้าคุณแยกนักเตะเวียดนามแต่ละคนไปเล่นในต่างแดนจุดอ่อนของพวกเขาก็จะถูกเปิดเผยขึ้นในทันที แม้กระทั่งในไทยลีกมันก็ยังยากสำหรับผู้เล่นเวียดนามที่จะเอาตัวรอดได้ ผมเห็นด้วยกับมุมมองที่บอกกันว่าทีมชาติเวียดนามในยุคของโค้ชพักมีสถิติที่เหนือกว่าไทย แต่ในแง่ของระดับผู้เล่นเรายังไม่สามารถเทียบเท่ากับคู่แข่งได้แน่นอน ถ้าไทยยังมีโค้ชเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนำทีม ผมก็คิดว่าคงอีกนานเลยกว่าที่เวียดนามของเราจะสามารถก้าวข้ามไทยได้ แต่สิ่งที่สำคัญและก็น่ากังวลในตอนนี้ก็คือ นับตั้งแต่รุ่นของกงเฟืองกวงไฮและวานเฮาเราก็มองเห็นช่องว่างขนาดใหญ่ในระดับเยาวชน ดังนั้นอย่าเพิ่งเร่งรีบไปเปรียบเทียบกับไทยกันเลยเพราะบางทีแม้กระทั่งเยาวชนของกัมพูชาเราก็อาจที่จะพ่ายแพ้ก็ได้ ฟุตบอลของอินโดนีเซียเองก็เติบโตขึ้นมาในทุกวันและมันก็ทำให้ทีมชาติเวียดนามต้องเจอกับงานที่ยากขึ้นอีกหลายเท่า นั่นล้วนเป็นสิ่งที่น่ากังวลกับทีมชาติเวียดนามในตอนนี้ นั่นก็เป็นความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวเวียดนามต่อประเด็นการขาดช่วงของนักเตะดาวรุ่งของพวกเขาจากสื่อของที่นั่นที่ผมได้แปลสรุปมาฝากกันในคลิปนี้ซึ่งเหตุผลที่ผมได้เลือกประเด็นนี้มานำเสนอกันเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นแง่มุมที่ผมเองก็คิดคล้ายๆกันกับทางสื่อของเวียดนามเพราะที่ผ่านมาผมเองก็ได้จับตาดูฟุตบอลเวียดนามในเจเนอเรชันถัดมาอยู่ตลอดและก็สังเกตเห็นได้ว่านับตั้งแต่ทีม ยู ยี่สิบสาม ชุด Golden Generation ที่ไปถึงรองแชมป์เอเชียเมื่อปี สองพันสิบแปด ผู้เล่นชุดต่อๆมาก็ดูจะมีศักยภาพที่ drop ลงมาเรื่อยๆและมองไม่เห็นนักเตะที่จะก้าวขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ได้ ไม่ว่าจะเป็นทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียเมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ตกรอบแรกไปด้วยการเป็นบ๊วยของกลุ่มหรือว่าจะเป็นทีม ยู ยี่สิบสาม ชุดปัจจุบันที่ผ่านรอบคัดเลือกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง มาได้แบบหืดจับหลังจากที่เฉือนชนะเพื่อนร่วมกลุ่มอย่างไต้หวันและก็เมียนมาไปแค่ หนึ่งต่อศูนย์ ทั้งสองเกม ซึ่งเมื่อผมอ้างอิงแบบนี้เนี่ยก็เชื่อว่าคงจะมีหลายคนที่ต้องนึกในใจว่าทีมชาติของเราก็ผ่านเข้ารอบไปได้แบบทุลักทุเลเช่นกัน แต่ทว่าสิ่งที่มันแตกต่างกันก็คือไทยเราไปเล่นรอบคัดเลือกที่มองโกเลียแบบไม่ฟูลทีมเพราะว่าสโมสรส่วนใหญ่ไม่ปล่อยตัวผู้เล่นหลักมาแล้วก็มีเวลาเตรียมทีมที่จำกัด ในขณะที่ทีมชาติเวียดนามชุดนี้เป็นชุดฟูลทีมที่มีเวลาเตรียมทีมก่อนทัวร์นาเมนต์นี้หลายสัปดาห์เพราะว่าพวกเขาไม่มีปัญหาในเรื่องตัวผู้เล่นจากลีกในประเทศที่ถูกยกเลิกไปและตลอดทั้งปีที่ผ่านมาพวกเขาก็มีการเตรียมทีมอุ่นเครื่องกันเป็นระยะด้วย นอกเหนือจากนี้แล้วอีกหนึ่งปัญหาเกี่ยวกับผู้เล่น ยู ยี่สิบสาม ของเวียดนามชุดนี้ก็คือ ส่วนใหญ่นั้นเป็นเพียงแค่ตัวสำรองอยู่ในระดับสโมสรเท่านั้น อันทำให้พวกเขาขาดโอกาสในการลงสนามเพื่อพัฒนาฝีเท้าอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมันต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับผู้เล่นรุ่นพี่อย่างกงเฟือง วานต่วน วานเฮาหรือว่ากวงไฮ ที่ล้วนได้รับโอกาสเป็นตัวหลักให้กับสโมสรตั้งแต่ที่อายุยังน้อย ซึ่งจากปัจจัยทั้งหมดที่กล่าวมาเหล่านี้ มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยครับ ที่สื่อของเวียดนามนั้นจะเริ่มตั้งข้อสงสัยถึงช่องว่างระหว่างเจเนเรชันของนักเตะในเวียดนาม ดังในบทความที่ผมได้นำมาฝากกันในวันนี้ แต่สำหรับในตอนนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความผิดพลาดในการแปลณตรงจุดใด แอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ